เนื่องจากเราจะมีนัดกับ clients ระดับโลกเพื่อแสดง vision เราจึงอยากได้ทีมงาน production ที่มีความฝัน plus mission ที่จะ go อลังเลย beyond โฆษณาของหลุยส์วิตตงและก็โฆษณาของ Nike ซึ่งเราจะต้องสร้าง 2 presentations นะครับ เพื่อพูดถึง 2 projects 1. พูดถึงการสร้างพิพิธภัณฑ์ museum ในฝัน แชมป์มิวดิโอต้มยำ Sport Sport and Art 2. โปรไฟล์บริษัทแชมป์จัดไปที่เป็นมากกว่ารายการ Consultant การตลาด ซึ่ง chapter บทต่อไปก็คือเราจะเป็นผู้คิดสร้าง innovation ที่ล้ำสุด sensation เพื่อสร้าง revolution ให้มันสนั่นทุกวงการ Presentations ที่จะ stun the world Let's จัดไป And this Thursday night, the first step to make Thai football alright. ไม่ใช่แค่การเมืองที่ต้องเปลี่ยนแปลง ฟุตบอลก็เช่นกัน ช็อตเด็ดนโยบาย Thailand Only จัดไปโดยพอลีน งามพริ้ง
เป็นประธานสโมสรก็ไม่ควรลงไปนั่งมานั่งนักฟุตบอล ก้าวก่ายงานโค้ชเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ มันไม่สมควร ไอ้รูปประธานสโมสรต้องเล็กกว่ารูปนักฟุตบอล
ChampJudPai.